ท่อนไม้ลำดับถัดไปนะคะ แล้วก็ดึงเข้ามาเลย ดึงเข้ามาใส่ย่อมันนิดนึงนะคะ ย่อแล้ววางตามตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเองนะคะ จากนั้นติ๊กถูกไปเลย แล้วเราก็จะ drop สีเขาให้ลงไปหน่อยไปที่วงกลม ไปที่ brightness contrast จากนั้นนะคะ มันจะมีพวก property อะไรออกมา เราก็คลิกตรงนี้เลยนะคะ คือการ create clipping mask นะคะ เพื่อที่มันจะได้เลือกไปเฉพาะเจ้าตัวขอนไม้ แล้วเราก็ไปปรับสีมันไปประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเจ้าตัวขอนไม้นี้ผิงจะใช้ Effect Oil นะคะ ไปที่ Filter นะคะ จากนั้นไปที่ Stylize นะคะ จากนั้นไปที่ Oil Paint อ่า แล้วให้ทุกคนนะคะ ปรับตามผิงเลยนะคะ ลักษณะก็ตามนี้เลยนะคะ เพราะว่าผิงใส่เอฟเฟกต์ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว มันก็จะเป็นแบบ สีน้ำมันอะนะคะ ชอบแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองปรับตรง light ตรงนี้ลงนิดนึง lighting นะคะอ่ะทำตามนี้ปรับตามผิงทุกอย่างเลย จากนั้นให้กดโอเคเมื่อได้แล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผิงจะย้อมสีให้ขอนไม้ไปนิดนึงไปที่วงกลมค่ะ จากนั้นไปที่ color balance จากนั้นอันนี้มันจะ create clipping mask ไปเลยนะคะ ไปให้อัตโนมัติเลย แต่ถ้าใครไม่เป็นนะคะ สมมุติว่ามันแยกออกมาแบบนี้ ให้คุณคลิกขวา และเลือก create clipping mask หรือคุณไปคลิกตรงนี้ก็ได้ มันก็ create ให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ปรับได้เลยนะคะ ปรับสีออกเหลืองๆหน่อย ถ้าข้างหลังมันออกสีอะไรเราก็ต้องทำตามประมาณนั้นอะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกไฮไลท์อ่ะ ออกน้ำเงินนิดๆหรือออกเหลืองนะคะ เราก็ต้องดูตามข้างหลัง ของผิงจะเอาออกเหลืองประมาณนี้ ไฮไลท์ลบสิบนะคะ ในส่วนของ yellow แล้วก็ mid tone ก็อันนี้เลยนะคะ red ลบสี่ตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ด้านล่างลบสิบสามเนาะ ออกเหลืองๆ ก็ประมาณนี้กำลังดี จากนั้นกาออกได้เลย แล้วก็เดี๋ยวพิงจะขอใส่สีไปนิดนึง ไปที่ solid color กดโอเค คลิกขวากด create clipping mask นะคะ แล้วก็ opacity drop ลงไปนิดนึง แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปให้มันออกสีเขียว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 ฟ้าฟ้า ประมาณนี้ พิมพ์โค้ดสีนี้ตามได้เลยนะคะ จากนั้นกดโอเค แล้วก็ปรับตรง blend mode ให้เป็น multiply มันก็จะออกสีประมาณนี้ แต่จริงๆเราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ปรับสีได้ได้ตลอดนะคะ ว่าเราจะเอาออกสีประมาณไหน เนี่ยค่ะ แต่ทั้งนี้ผิงกด cancel เพื่อที่เราจะเอาสีเดิมเนาะ